ฝังเข็มแก้การปวดกระดูกทับเส้นได้จริง แต่คนส่วนใหญ่อาจไม่เคยรู้ สวัสดีครับกับผมอีกครั้งกับนายแพทย์อนันต์ชาติสิรินาหรือหมอซันครับ มากกว่ารักษาคือการดูแลหัวใจครับ คลิปนี้ครับหมอจะแนะนำวิธีทำให้คุณหายปวดครับอาจคุณมีปัญหาในการปวดร้าวลงขาเป็นกระดูกเส้นครับ เป็นหมอนรองกระดูกเส้นประสาทหรือเป็นแล้วแต่ แล้วคุณรักษาโดยการฝังเข็มอยู่ แต่อาการคุณไม่ดีขึ้นครับ อาจจะเป็นเพราะคุณไม่รู้เรื่องนี้ครับอ่าโดยหมอจะบอกว่าหลักการในการที่คุณไปฝังเข็มเพื่อให้คุณหายปวดเพื่อเราจะได้หายปวดด้วยกันต้องทำยังไงบ้างนะครับ เช่นเคยครับเพื่อเป็นการที่คุณพลาดคลิปดีๆครับสำหรับใครที่ช่องของ YouTube คุณสามารถกด Subscribe ได้ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับที่ช่อง Facebook คุณสามารถกดติดตามที่ drsun หรือหมอซันนะครับโอเคนะครับเคสเคสนี้ครับเป็นเคสเคสหนึ่งที่หมอซันได้ยกตัวอย่างขึ้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวทุกคนมาดูเคสไปด้วยกันนะครับเป็นเคสคนไข้คนหนึ่งครับนะฮะถ้าคุณนะฮะไม่อยากผ่าตัดจริงๆนะถ้าคุณเป็นปวดร้าวลงขาแล้วคุณไม่อยากผ่าตัดผมอยากให้คุณฟังและอย่างคุณเข้าใจและคุณฝังเข็มว่ามันช่วยคุณได้ยังไงนี่ฮะเคสนี้ครับ ผ่าตัดมาห้าครั้งครับฝังเข็มสิบครั้งก็เดินได้นะครับนะคนไข้คนนี้ครับมีปัญหาเรื่องการเป็นกระดูกทับเส้นครับผ่าตัดมาทั้งหมดห้าครั้งทุกคนคิดดู ผ่าห้าครั้งเห็นไหมฮะนะใครผ่าตัดตั้งแต่ปีสี่ห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งผ่ามาตั้งสี่รอบถอดเหล็กออกถอดเหล็กเข้าอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ขาชาลีบฝ่าเท้าตกปีห้าหกนะฮะนะผ่าอีกขูดหินปูนรอบพังผืดเกือบเดินไม่ได้จนรู้จักหมอจาก คลิปนะฮะไปฝังเข็มมาสิบครั้งกลับมาเดินได้ไม่ใช้ไม้เท้าขึ้นบันไดได้รู้จักปรับยาให้พวกเราฟู่ๆนะครับ เห็นไหม จริงๆคนไข้คนนี้เขาเคยทั้งกินยา ทั้งกายภาพทั้งฝังเข็มเขาไม่ดีขึ้นเขาจึงตัดสินใจที่จะไปผ่าตัดครับ แต่ผ่าตัด ของเขานะสำหรับของเขานะผมไม่ได้บอกผ่าตัดไม่ดีนะแต่ของเขาอาจจะโชคไม่ดีว่าผ่าตัดแล้วมีปัญหา ทำให้ต้องผ่าตัดแล้วผ่าตัดอีกผ่าตัดไปแล้วจนกระทั่งครับคุณหมอบอกเขาว่าไม่รักษาแล้วเพราะมันรักษาอะไรไม่ได้แล้วมันผ่ามากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ทุกคนลองคิดดู แต่ผมก็เลยจะบอกว่าจริงๆแล้วการฝังเข็มอ่ะมันจะมาช่วยตรงจุดนี้ได้ครับ ถึงแม้ว่าเขาบอกว่าเขาเองเคยฝังเข็มแล้วแต่เพราะอะไรทำไมเขาถึงฝังแล้วยังไม่ดีขึ้นมันมีสาเหตุครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะใช้ในการรักษาโดยการฝังเข็มแก้การดมเส้นและคนที่จะเลือกที่จะไม่ผ่าตัดคุณต้องทำไมคุณต้องเข้าใจในสามข้อนี้ ข้อที่หนึ่งครับคุณต้องฝัง ถูกหลักครับการถูกหลักฝังยังไงบ้างครับถูกหลักมีอะไรบ้างคือสามอย่างครับอันที่หนึ่งง่ายๆที่ผมจะบอกถูกหลักคืออันที่หนึ่งคือตามจุดลมปราณครับเป็นแพทย์แผนจีนอันที่สองคือตามแผนแพทย์ปัจจุบันครับเป็นเป็นแพทย์แผนที่เรียกว่า dry needling หรือปักที่จุดเจ็บหรือปักที่ trigger point อันที่สามคือปักจุดไกล เห็นไหมฮะถ้าคุณจะฝังเข็มคุณต้องรู้ว่าคุณเป็น setting แบบไหนอาการคุณเป็นมากเป็นน้อยขนาดไหน อย่างเคสนี้ครับคุณป้ารายนี้ครับเนื่องจากว่าเขาผ่าตัดไปแล้วผมปักจุดเจ็บไม่ได้อันนี้แน่นอน นึกภาพไหมผมอาจจะปักจุดไกลไอ้ปักแพทย์แผนจีนอาจจะไม่ค่อย work ด้วยในบางครั้งเพราะฉะนั้นในเคสนี้ผมจะปักโดยใช้แพทย์แผนจีนร่วมกับใช้จุดไกล เห็นไหม ถ้าคุณไปปักจุดเจ็บ เคสนี้อาจจะไม่เหมาะสมเนื่องจากว่าเคสนี้ปวดเรื้อรังแล้วเป็นมานานมันโน้ตเลยนะครับถ้าสมมติคุณหายคุณกำลังเป็นกระดูกเส้นแล้วคุณมีปัญหาเรื่องการปวดแล้วเป็นมานานการปักจุดใกล้หรือปักจุดเจ็บอาจจะไม่เหมาะสม เคลียร์นี่คือการปักหรือการรักษาโดยการฝังเข็มอย่างถูกหลักครับที่คุณต้องรู้ก่อน อันที่สองครับคุณต้องหมายคุณต้องฝังเข็มถูกโรคครับถูกโรคเป็นยังไงคุณรู้ใช่ไหมครับว่าคนไข้คนนี้เป็นกระดูกเส้นครับ และคุณรู้ใช่ไหมครับผมมั่นใจว่าคุณเองก็รู้ครับว่าคนที่เป็นกระดูกเส้นบางคนถึงแม้เป็นกระดูกเส้นเหมือนกันแต่การรักษาอาจจะแตกต่างกัน ถามว่าทำยังไงครับหมอซันแตกต่างกันยังไงก็สมมติว่าวันนี้ครับคุณเป็นกระดูกเส้น คุณเป็นตำแหน่ง แอล สาม แอล สี่ L ที่สาม แอล สี่ บางคนอาจจะเป็น แอล สอง แอล สาม บางคนอาจจะเป็น แอล สี่ แอล ห้า บางคนอาจจะเป็นช่วง L ที่ห้าแล้วก็กระดูกก้นกบ ก็เป็นได้ แต่มันคือกระดูกเส้น อย่างให้ในนี้ผมก็ต้องดู เอ็ม อาร์ ไอ ดู เอ็กซเรย์ ประกอบเขาผ่าตัดตำแหน่งไหนผมก็ต้องขอดู เพื่อให้ดูผลมันประกอบอย่างที่ผมบอกครับทุกคนก็จะรู้ว่าผมเป็นแพทย์ปัจจุบันแพทย์วิสัญญีแพทย์ผมสามารถที่จะดูและสามารถจะปรับยาและดูเรื่องของ เอ็ม อาร์ ไอ อะไรได้เพราะฉะนั้นผมก็จะดูว่าคนไข้คนนี้เป็นตำแหน่งไหน การฝังเข็มถ้าคุณปักไม่ถูกโรคหรือฝังไม่ถูกโรคมันไม่หายหรอกครับ นึกภาพไหมฮะนึกภาพว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไปหาคุณหมอผมอยากให้คุณแจ้งคุณโรคคุณหมอให้ชัดเจนว่าคุณเป็นโรคอะไร ทางที่ดีถ้าคุณมี เอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ อยากให้คุณเอาให้คุณหมอเขาดูด้วย เคลียร์นะเราจะได้หายปวดไปด้วยกัน นึกภาพปะอันที่สามครับถูกคนครับคำว่าถูกคนหมอซันหมายความว่าไงถูกคนที่หมายถึงว่าการรักษาด้วยการฝังเข็มเนี่ย แต่ละคนถึงแม้จะเป็นโรคเหมือนกันตำแหน่งเหมือนกันตำแหน่งคนที่แต่อาจจะแตกต่างกัน ถ้าทุกคนเห็นครับคนไข้คนนี้ฮะเขาปวด จนเขารู้สึกว่าท้อแท้เกิดภาวะซึมเศร้าเครียดนอนไม่หลับ การฝังเข็มไม่ใช่รักษาแค่เรื่องของปวดครับ สำหรับหมอซันเวลารักษาในครั้งนี้เป็นฝังเข็มผมจะรักษาคือถูกโรคเอ่อต้องถูกคนด้วยนั่นหมายความว่าเขามีภาวะอะไรเช่นมีภาวะท้องผูกมีภาวะนอนไม่หลับผมต้องรักษาด้วยการฝังเข็มที่จุดนั้นด้วย การฝังเข็มเพียวๆเพื่อแก้ปวดอาจจะไม่ตอบโจทย์ จริงๆมันคงตอบโจทย์แหละแต่มันอาจจะไม่ได้หายดี ลองนึกภาพจากคนที่ตอนแรกต้องใช้ไม้เท้าเดินไม่ได้ แล้วก็จะมาเดินได้ นึกภาพนะเพราะวันนี้คลิปนี้หมอรู้ว่าการฝังเข็มมันมีประโยชน์แต่คุณแค่ไม่เข้าใจหลักการในการฝังเข็มให้หายปวด แล้วคุณจะได้ไม่ต้องไม่ต้องผ่าตัดนั่นเอง วันนี้ผมมาแชร์นะครับให้คุณเข้าใจ ว่าวิธีการรักษาโดยการฝังเข็มถ้าคุณจะเลือกรักษาโดยการฝังเข็มอยากให้คุณทำตามนี้ นึกภาพปะแล้วถ้าคุณต้องการให้หายปวดอย่างแท้จริงผมเคยบอกหลายๆครั้งแล้วว่าเราต้องมีหลักการรักษาตามหลักนี้ ที่ผมบอกนี่คือหลักการรักษาคนไข้กระดูกเส้นให้หายปวดอย่างแท้จริงคือบ้านของการหายปวดนักเรียนชาว icare โฟร์ จะรู้จักอันนี้ นึกภาพปะเห็นไหมห้าเคล็ดลับหายปวดเส้นอย่างแท้จริงอันที่หนึ่งคือการกินยา เห็นไหมครับอันที่สองคือการฝังเข็มอันที่สามคือลดความเสี่ยงอันที่สี่คือกายภาพและสุดท้ายครับอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อ เพราะฉะนั้นฝังเข็มก็เป็นส่วนประกอบสำคัญในการรักษา เคลียร์ไหมครับ เก็ตไหมฮะ คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วการรักษาส่วนใหญ่มันเป็นการรักษาต่อเนื่อง มีคนบอกซันบอกว่าหมอซันครับต้องไปฝังถึงสิบครั้งลองนึกภาพดูนะคนไข้คนหนึ่งผ่าตัดมาแล้วทั้งหมด อ่ากี่ครั้งนะผ่าตัดมาทั้งหมดเอ่อห้าครั้งแล้วอ่ะคือผ่ามาห้าครั้งแล้วอ่ะคือฝังแค่สิบครั้งใช้เวลาสองเดือนครึ่งอาการดีขึ้นแค่นี้ผมว่าถือว่า happy แล้วครับ ที่เหลือเขาแค่ต้องมีความรู้ในการเอายาไปปรับเองนั่นเอง นึกภาพไหมฮะที่เหลือต้องมีความรู้ในการลดความเสี่ยงที่เหลือต้องมีความรู้ในการทำกายภาพต่อ นึกภาพปะครับ ต้องไปถึงสิบครั้งเลยเหรอในเคสบางเคสถ้าคุณเป็นมานานเป็นมานานคุณลองนึกภาพดูวันนี้ถ้าคุณเป็นกระดูกเส้นนะแล้วคุณไปเข้ากายภาพวันนี้คุณเป็นกายภาพมากี่ครั้ง ลองคิดดูครั้งละประมาณ สองพัน บาทสมมติไปสิบครั้งคุณ สองหมื่น บาท นึกภาพปะแล้วคุณผ่าตัดผมเคยเจอคนไข้คนหนึ่งครับมารักษากับหมอซันเนี่ยแหละฮะ คนไข้คนนี้เคยผ่าตัดไปแล้วหนึ่งครั้งแต่ครั้งที่สองอ่ะจะไปผ่าตัดอยู่แล้วเผอิญว่าเจอคลิปหมอเด้งขึ้นมาก็เลยตัดสินใจไม่ผ่าแล้วมารักษาโดยการฝังเข็มกับหมอซัน คุณคนไข้คนนี้จะผ่าตัดค่าใช้จ่ายเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนนะประมาณล้านหนึ่งเขาบอกผมนะ โชคดีมากเลยครับที่เขาได้แบบหมอซันได้มีโอกาสรักษาเขา เพราะเขาไม่ต้องไปผ่าตัดเสียเงินถึงหนึ่งล้านบาท เขาเอาเงินไปทำกฐินครับโหอนุโมทนาสาธุกับเคสนี้ผมจำผมแม่นผมจำแม่นเลยถูกไหมเขากายภาพไม่ดีขึ้นอ่าครั้งที่ไปกายภาพมาไม่ดีขึ้นหรือว่าว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่กายภาพไม่ดีนะแต่คุณลองดูนะที่ผมบอก กายภาพอ่ะมันต้องทำตอนที่ความปวดมันเริ่มเบาลงมากๆแล้วเพื่อเพิ่มความแข็งแรง คนบางคนอ่ะกายภาพมันอาจจะโอเคอันนี้หมอซันเข้าใจครับแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าคุณเข้าอยู่ในเฟสต้องผ่าตัดแล้วกายภาพบางทีอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในช่วงแรก นึกภาพป่ะคุณต้องจบความปวดให้ได้ก่อนไม่ว่าจะเป็นการกินยาหรือฝังเข็มกันแล้วแต่ เห็นไหมนึกภาพป่ะหรือบางคนบอกว่าอ่ะกายภาพไปแล้วไปอ่าไปไปนวดไปตอกเส้นเสียไปเท่าไหร่แล้วครับ เพราะฉะนั้นการรักษาเพียงแค่สิบครั้งแล้วเขากลับมาชีวิตได้คุณคิดว่ามันคุ้มไหมล่ะครับ คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่า สุขภาพอ่ะถ้าสุขภาพมันดีครับ มันมันโอเคมากกว่าการที่คุณแบบจะต้องทนปวดซึ่งผมไม่ชอบเห็นคนทนปวดเนี่ยฮะ นึกภาพปะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้ซีเรียสครับคุณไม่จำเป็นต้องมารักษากับหมอซันก็ได้แต่หมอซันอยากให้ทุกคนเข้าใจเราจะได้หายปวดไปด้วยกันแล้วคนที่หายแล้วมาให้กำลังใจคนอื่นต่อว่ามันจะดีขึ้นเดี๋ยวมันจะหายเดี๋ยวมันจะดีขึ้น นึกภาพวะนะแล้วสังคมมันจะได้แบบปราศจากความปวดทุกคนจะได้มีความสุขจะได้มีความสุขจะได้มีรอยยิ้มให้แก่กันและกัน ใครเข้าใจที่หมอซันพูดบ้างผมขอหัวเราะมาเลยขอหัวเราะมาเลยนะฮะแล้วก็ยิ้มเยอะๆฮะ นึกภาพวะนึกภาพปะครับเมื่อทุกคนมีความสุขครับทุกคนหายหายจากความปวดแล้วทุกอย่างมันจะกลับมาดีขึ้นแน่นอน นะครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาให้หน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะครับเช่นเคยครับให้คุณพลาดคลิปดีๆครับสำหรับใครที่ช่อง YouTube คุณสามารถกด Subscribe ได้ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับที่ช่อง Facebook คุณสามารถติดตามที่ drsun หรือหมอซันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝังเข็มแก้อาการกระดูกเส้นได้ไม่ต้องผ่าตัด แต่คนส่วนใหญ่อาจไม่เคยรู้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย